เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ น้ำเยอะด้วยวันนี้ น้ำเยอะไม่พอออกสายด้วย กัดแล้วครับ ไม้เดียวเลยครับ มีไซส์เลย โอ้ยมีไซส์ตัวแรกก็ไซส์สวยเลยครับ โอ้ย ข้างรถ นี่ครับปลาช่อนไซส์เกือบโลเลยไซส์ดีไซส์สวยเลยครับ กัด กบยางสีเหลืองครับ ตัวนี้จอดรถตีไม้เดียวครับ หมายก็เป็นข้างถนนเนี่ยครับ เส้นที่จะไปสี่แยก สวนส้มนะครับ หมาย จอดตีไม้เดียวครับ โอเคครับ